โอ้สบายด
หนาวหนาวหนาว
ี
เจ้าสบายดี
คนดังพี่น้องเอ้ย
โอ้ทำงานตลอดเนาะ บ่ได้ว่างเลย
โอ้
โอ
อ่ะ
้นายสร้างเพิ่นนี่ขยายตลอดบ้านของเพิ่นก็ดี
นี่เนาะ ย้ายไปเรื่อยๆ
พี่น้อง หลังจากที่พาลูกพาเมียไปเลาะตลาด พาแม่เฒ่าไปเลาะตลาดเพิ่นก็อยู่เฮ็ดเวียกชั้นสูงพี่น้องเพิ่นก็อยู่
คนจบสูงคนจบสูง
จอดหลังคาพี่น้อง จอดหลังคา
แล้วให้สาวจอยพาน้องเพิ่นไปเลือก น้องมาหามื้อนี้น้องมาหา
เฮ็ดเองเบิด
บ่ได้ไปหาน้องเทื่อ
ลงมาก่อนก็ได้บ่
เดี๋ยวอ้ายสิเอาให้ได้จักหมอดหมองนั้นอ้ายสิลงอีก3อันน้องกับพาน้องไปเอาอ้อยเลยไปเลือก พาไปเลือก พาไปเลือกก่อนพอดีละอ้ายสิได้ลงทีเดียวเลย
ไปเลือกซื่อๆแต่ว่าถ้าได้ตัดแม่นบ่
ตัดไปเลยวะ
ตัดเลยตัดเลย
ตัดไปเลย
ไปบ่
ใส่รถจักรก็ได้
ไป เราก็จะพาไปเบิ่งอ้อยนะพี่น้องเบิ่งหามีดหาอันนั้นก็ เพิ่นจะอยู่หลังคาพ่อพี่น้องเอ้ย
เหรียญ
โอเค ตกซ้ำ เพิ่นจะอยู่หลังคาพ่อพี่น้องเอ้ย
เหรียญ
โอเค ตกซ้ำ เอาอ้อยปั่นให้น้องปูนเพิ่นปลูกนะพี่น้องเนาะน้องปูนก็คือว่า ผู้ที่ว่า
พันอ้อยให้น้องครับ
โอ้เพลง
เห็นตอนนั้นลายเนาะเอ้ยเนาะ
แม่นเพราะว่าเขาตัดไปขายนะเด้
โอ้
เขาซื้อลำหนึ่ง15เท่ามันใหญ่จังซี่นะ แต่บางส่วนที่มันเป็นเด้ๆเงามันตัวเก่ามันอะ
แม่นแม่นแม่น มาสุดก่อนนะเห็นหลายกว่ามันนะ
หลาย แม่น
โอ้ แตกหน่อเนาะ
แม่นมันซุ่มแน่หั่นเด้แบบมันซุ่มแล้วมัน
โอ้ อ้อยมักน้ำอยู่แล้วอ้อย
แม่น
ลำใหญ่แท้ พันยังไง
พัน สุพรรณบุรี50
สุพรรณบุรี50โอ
แม่น้ โอ้ฝนสิตกอะหรือว่าเสียงรถบ่เห็น
ว่าฝนตกกระชักแล้วเนาะคนปลูกอ้อยนะ ถึกใจแล้วเฮานะนมเป็นฝนตกอยู่นี่
แต่ว่าไกลซะแบบโอ้
แต่มันบ่ถึกใจคน ตากมันนั่นแหละ
แม่น
ตานี่ตาย คือการเบิดบ่
คือกันหมดเลย
โอ้
แต่ตัวนี้หั่นอ้อยอยู่อิหยังก็อ้อยบาน บานอิหยังก็นี่นะ
แต่ก็
บ้านหยังวะบ่ที่เขาปลูกอ้อย
ชิงเรียบบ่
เออสิ่งเรียบนี่ก่อตัวนี้นะ
พันหยังชิงเรียบนะ
บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าเรื่องหวานหันหวานแต่ว่ามันจะแข็งอ่ะ
โอ้
มันจะแข็ง นี่แหละเพราะว่าแยก แต่ว่าหวานนี่สุดยอดความหวาน
หวานเนาะ
หวานอยู่เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ที่เพิ่นปั้นน้ำขายล่ะ
โอ้
ตัวนี้ก็ แต่ว่าลำมันน้อยแล้วก็แข็งพร้อม มันแข็ง
อันนี้ไม่ได้แข่งบ่ลำ
บ่แข็ง้
โอ ยังซ้ายยังขวานะเฮาก็ อยากเป็นอ้อยเพิ่นเนาะมื้อนี้พี่น้อง
มันหกโพดแล้วก็เลยว่าจูดเฮ็ดหัวเด้ ก็เลยว่าจัง เตยหอม
มีลำใหญ่เลยเนาะ
แม่นลำใหญ่ อันนี้หันเป็นลำที่สองที่ว่ามัน เฮาตัดแล้วแล้วมันโป่งขึ้นมาใหม่เนาะ
โอ้
อันนี้ระดับสองแต่ว่าระดับหนึ่งหันตัดไปแล้ว
ตอนนี้เราคิดว่าสิมีหลายนะ
อืม
พอมาเห็นตอน
แม่น
ไปใส่นะ มาบุญบ่ตอนนั้นนะ
เออเออเออมาบุญ
เห็นคือว่าหลายว่ะ
แม่นแม่นเบิดเลยนี่นะ
โอ้ยสิขอเพิ่นมาเฮ็ด พันก่อนว่ะ มาฮอบนี้เกี้ยงเนาะนี่ตะกี้เห็นเบิดทั่วเบิดนี่
แม่น ถั่วเบิดแล้วก็มาตัด
โอ้บ่หลายก็อยู่เฮือนซำนี้แล้วก็ไข่นะ มีแห้งนะ
เพราะว่าเราบ่มีพื้นที่แล้วก็
เออ
ปลูกอยู่นอกดงปลูกเนาะพี่น้องก็งามจังซี่แล้วแต่ว่างัวเข้าเพราะว่า
โอ้
เฮาเฮ็ดรั้วส่วนตัวอยู่ได้เฮ็ดรั้วส่วนตัวอยู่แต่ว่า คือว่าแล้วมันอยู่ห่างไกลจากบ้านพี่น้องเอ้ย เพื่อเฮาสิออกไปไล่ก็แบบมันใช้เวลาโดนหั้นนะ มาตอนนี้เราก็จะเลือกก่อนเลือกว่า ตัวใดที่มันมีตานะพี่น้องสาวจ้อยก็จะพันเบงให้น้องเพิ่นไปปลูกเพาะพันธุ์ไว้ ถึงมันจะบ่ได้ล่วงหลายแต่ก็จะแบ่งปันให้น้องๆ บ่ว่าไผสิมาขอนะพี่น้องว่ามาขอหรือมาขอเบงเนาะสาวจ้อยก็ เอาให้พี่น้องเอ้ย ถ้าไปซื้อเนาะถ้าไปซื้อนี่เพิ่นจะไล่เป็นตาเป็นใส่ มา สิขอตัดเอา ตัวนี้ก็ได้นี่ นี่มัน
เอ๊ะเพิ่นว่า
ฮะเด้มันออกมาเลยนี่ นี่
เออ บ่ได้ถามด็อกเตอร์เพิ่นเนาะ
หรือว่า ให้ต้อมมาเอาให้บ่เออ
เออเฮาสิบ่ฮู้
แมนเด้แต่ว่าถ้าไปปลูกเนาะมันก็จะออกไปแล้วนี่
แม่นๆ
นี่ เราก็จะไปปลูกตามนี่แหละตอนเอ้ยเอามาเนาะตอนไอ้ต้อมเพิ่นส่ง้มาจะเป็นจังซี่เลย
โอ
เป็นปองจังซี่เลย แต่เพิ่นจะขายเป็นปองเป็น
ตัดข้อตัดข้อเนาะเป็นข้อเป็นข้อ
แมนเป็นคอเป็นคอเอาแต่อันนี้มัน บ่ได้ยุ่งยากนะพี่น้องเพราะว่าน้องเพิ่นออกไปละ ปลูกง่ายอยู่ ถ้าบ่าวต้อมมาตัดให้พี่น้อง
ไปด็อกเตอร์ไปเลยอะ
โอ้มันก็บ่ได้กลนซะพี่น้องป้า โอ้ มันแก้ว
เสียดายบ่มีพื้นที่เนาะ
แม่น
อันนั้น ดินผู้อื่นบ่
แม่นดินผู้อื่น
โอ้
ดินเอื้อก็ซ้ำนี่แหละซ้ำที่อยู่ ปลูกเฮือนนี่แหละ
ทำได้ตื้นจาก50คูณ50เนาะว่า
โอ้ คือว่าล่ะตอนเราบ่มีเงินเนาะเขาก็จะขายเด้ตอนนี้ยังบ่มีเงินซื้อ
อ๋อ สบายเนาะ ปลูกผักปลูกหญ้ากิน ออร์แกนิก โอ้
ตัวนี้ก็บ่ทันได้ตัด
ระดับ3เมตร4เมตร
แม่นสมพอแม่ค้าเพิ่นมาซื้อพี่น้องเพิ่นจะบ่ต่อเลย
ความยาว แม่นสายพันธุ์
เออเพิ่นจะบ่ต่อราคาเลย
ซื้อเอาไป
อันนี้ตัดไปแล้ว ซุ่มนี่ตัดไปแล้ว
เบิดเลย
อันนี้ก็ตัดไปเลยแม่นอันนี้เกิดใหม่
ตัวนี้เกิดใหม่เนาะ ตัวนี้ตัวเก่า มีตัวนี้
โอเค
แม่นบ่ตัวนี้บ่
แม่นแล้วแต่
เอ้าจะเอาเสื้อคอยเสื้อขาวมาใส่
เอามาซักหมดเลยวะเสือ
เสื้อคอยนี่
ซักใส่ให้เตอร์ซักหมดเลย ใส่ให้เตอร์
เอามาใส่ให้ยังเกิบนี่
ฮะ
โอ้
แต่ว่าอันนี้มันอันนั้นไปแล้วล่ะเสียไปแล้วล่ะ
เสียแล้วเนาะ
เสียแล้วล่ะเบิ่งช่วงไหนจะเสียแล้ว โอ้กับพ่อนั่นอยู่กินได้อยู่แต่มันจะมีข้อดีข้อเสีย ข้อดีก็คือหวานแห้งหนาฝนหนาหยังแต่ ข้อเสียก็คือแบบช่วงนี้อาจจะบ่ซ้ำสายน้ำผึ้ง
อ๋อ
แต่ว่าซ้ำสายน้ำผึ้ง นี่ฟันเอาตานี่ก็ได้นี่เอาตัวงอๆนี่ก็ได้นี่ นี่ตัวนี้น่าจะพร้อมปลูกแล้วละนี่บิดบิดเวียวๆนี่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 ตามันออกแล้วละนี่
ตัวไหน
นี่นี่นี่เห็นว่าตามันออกแล้วนี่
โอ้
ฟันเลยนี่ นั่นนะฟันนั่นนี่ก็ได้นี่ ตามันออกแล้ว
มาพี่น้อง
ไปเลือก
มาขอพันธุ์อ้อยน้ำเพิ่นเอาไปขยายพันธุ์
เลือกเอานี่เด้อนี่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 ใจละล่ำนะ นี่
ยาวเนาะ
เออนี่ละ
ตัวนี้บ่
แมนที่เออเพราะว่าที่จริงมันต้องเฮ็ดแบบ อันนั้นไหมข้างนะเฮ็ดข้างดักซอยแต่บ่ได้เฮ็ด
โอ้มันก็เลยล้มแม่นบ่
แมนที่จริงเขาจะปลูกใส่ยางรถ10 ล้อ
โอ้
แล้วก็เฮ็ดข้างขึ้นนะแบบว่าบ่ให้มันเอ็นไปเอ็นมาไหมอันนี้เห็นบ่มันหนักแล้วมันล้มลง
แม่น
ปลูกใกล้ๆหลังห้องน้ำนะเห็นเจ้านะพอดี แต่อย่าลืมเฮ็ดข้างเด้อ
โอเคโอเค
เออเฮ็ดข้างใส่ อันนี้แค่ หลุมละ2 ตาได้นี่ ปลูกแค่2 ตาเอง
โอ้ยลุมละสองตาบ่
นี่ ฟันออกก่อนก็ได้ โอ้บ่ท่านได้เฮ็ดหลังคาเลยหลังคาเปิด
เจ็ด
นี่
ลงมาก่อน
พอเพิ่นไปสวน
ผู้ใดนาง
พอ
พอมาแล้วตัว
มาแล้วบ่
เออมาแล้ว
น้อยๆนะคะ
อ๋อ มาดีจัง เพิ่นขี่รถจักรมาแล้ว นั่น
เรียนมาเล่นเข้าแล้วไปเจอเลยเพื่อน
เดี๋ยวมาเอาตานี่ก็ได้ตัวนี้มันออกตาแล้ว โอ้ตัวนี้หักว่ะ อันนี้ก็พอดีแล้วนี่ นี่ออกตาแล้วเห็นบ่นี่ นี่พอดีแล้วนี่ มันหัก เอาเลยนี่เออมันหัก ล่มเด้ มา
มันบ่แห้งแล้วบ่แห้งเลย
บ่อ๋อเอาแห้งบ่เดี๋ยวเอาไปเพื่อก็ได้ เอาไปแช่น้ำเดี๋ยวกับหูแล้วไปเอาทางผิดก็ได้ เอาหน้ามันคือเป็นจังสิ ผู้ใดมาดึงทอสัน นี่ทอคือดึงออก มันวัดละ พอให้แต่แช่น้ำไว้ให้ออกห่างแล้วจังค่อยปูแล้ว แช่บางเทื่อกับแช่จนลืมก็มี ดึงออกไปเลย มันออกตาหมดแล้วล่ะแม่นหมดละฟันไปอีกก็ได้นี่ตานี่นี่ออกตาหมดแล้ว แม่นหมดละ
ตามหักนะ
ปลูกอ้อยเขาเน้นตา เขาจะเลี้ยวหาแต่ตา ออกไปอีกก็ได้ไปเบิ่งข้างนอกก็ได้ วันนี้มันแห้งอยู่มันเสียน่ะ นี่ตามันออกอ่ะ นั่นแหละ นี่ก็ว่าจะเตรียมปลูกอยู่พุ่น มันแซ่ไว้อยู่นี่แล้วนี่ เกิดมาเป็นน้อ นี่มันได้ปลูกคือกันแซ่ไว้
ตัดก่อนบ่ตัดเป็น
เป็นท่อน
ท่อนเป็นท่อนจังเซ่แม่นบ่
แม่น
อ๋อ
ตัดเป็นท่อนเลย โอ้ต้นนี้แห้งแห้งแต่ลองฟันเบิ่งกัน เอาลองตัดเป็นท่อนกัน
สุพรรณบุรี50บ่
สุพรรณบุรี50ตัดเป็นท่อนเลยแต่ว่า ส่ำนี้ก็ได้นี่นี่นี่ส่ำนี้ก็ได้นี่1 2 3 4นี่ปุ๊บจังซี่เนาะ
บัดปลูกเฮาปลูกจังไดนะ ปลูก
ปลูกกันนอนเอาแล้ว
อ๋อ
ขุดลายนอนเดี๋ยวส่ง YouTube ให้เบิ่งเดี๋ยวสิให้เปิดเบิ่งใน YouTube
โอเคโอเค บ่ตัดนี่เฮาสิตัดเป็นยาวๆสิมัดใส่รถก่อนเมื่อบ้านจะตัดอีก
อ๋อโอเคอ่ะเออจะได้ก็ได้ แม่น
เฮ็ดเรื่อยบ่ เอา
เออเลื่อยก็ได้
โอ้บ่ไหว ไหว
นี่นี่เรือไงไม่อยู่ ปลูกเฮ็ดเบี้ย ปีนี้แหละว่าสิเอาไปปลูกพูดอยู่หน้าพุ่น
มีสวนบ่เป็นสวนกว้างบ่
สิเอา ทงหน้าเลยแหล้วแบบเป็นนกโคก สิเอารถแทรกเตอร์มาไถ เอารถแทรกเตอร์มาไถ ตัวนี้ก็ โอ้กระปงอยู่นี่มีหากอยู่ว่าท่านแห้งแห้ง เอาไปโลดใส่ได้
แช่น้ำก็น่าจะได้ บ่ได้เลี้ยงไก่ตีเนาะ
ตั้งไปโลด โอ้ยบ่เลย
บ่มักบ่
บ่ค่อยมัก เกิดมาแล้วนั่น
นี่นะ
เกิดหมดพอมันมีเห็นบ่มันปงออกมาแล้วนะ
โอ้คงแน่น
ปงเราปลูกได้ตัวนั้น เอาไปเอามาใส่หน่อยใส่ถุงเลยเกิดหมด มาเบิ่งตัวอย่างหลังเฮียน
แช่น้ำจะเห็นหน่อมันออกเนาะ
น่ะเบิ่งเอาไปเลย เบิ่งตัวอย่างหลังเฮียนอ้ายนะ วิธีปลูก ไก่สิเน่า บ่อันนี้บ่เป็นแล้ว โบมอ่ะ แช่น้ำ ฟันแล้วไปเบิ่งวิธีเอาใน YouTube เลยง่ายสุด
โอเคโอเค
แล้วก็ไปเบิ่งได้ว่าเขาขายตาละจักบาท
แม่น
<laughs>
บ่ต้องห่วงเลย
นั่งลง
เราสิเฮ็ดเขามันบ่นี่
เข้ากิน ต้องแตะเบิ่งว่าหวานบ่เอาแตะเบิ่งไปเบิ่ง
<laughs> ทดลองเนาะ
เพราะว่ามันแก่มันสิบ่ค่อยหวานแล้วเพราะว่ามันเริ่มอันนั้นแล้ว มันสิเริ่มบ่หวานแล้วล่ะมันแก่มันสู่แบบ อันนั้นบ่ได้แรกๆบ่ได้
ก็พอลำ15เขาบ่ได้ต่อเลยต้องเฮาไปขายอยู่แท้ๆ
อืม
โอ้
เบิ่งน้ำปั่นเฮาซื้อมื้อเช้านี่ ซ้ำนิ้วก้อยนี่แหละอ้อยนี่
ปกติอ้อยเขาปั้นนะมันจะแข็งแม่นบ่
อ้อยที่เขาปั่น
อ้อยอัน ตัวอัน
หมู่นี่มันเป็นสายน้ำผึ้ง
มันยังก็
มันก็สิแข็งบ่แข็งก็คือเดียวล่ะเพราะว่าช่วงนี้อ้อยบ่มีผู้ใดรดน้ำดอก
ก็สิปล่อยเลยเนาะ
เขาสิปล่อย
ทีนี้นะ
ที่จริงนั่นเขาปลูกอ้อยเขาต้องรดน้ำ
โอเคโอเค
ไปเสิร์ชเบิ่งในเน็ตสุพรรณบุรี50อ้อยที่ดีที่สุดในประเทศไทย
โอ้นี่เอาไปแทง
แต่คันอยู่ลาวเขาเอิ้นว่าอ้อยสายน้ำผึ้ง
ใช้น้ำผึ้งบ่ตัวนี้
แม่น โอ้แมวนี่เก่งเนาะกระโดดขึ้นน้อยๆแน่ๆนี่กระโดดขึ้นหมดเนาะ
<laughs> ขี้ดื้อ
บ่ย้านดอกย้านแต่มันไปเฮ็ดไก่น้อยตายนี่ล่ะ
อันนั้น ตายห้าเบิดไก่อันชุดก่อนกันนี่เบิด7-8ตัว
บ่ได้ให้ยามันกินบ่
ให้แต่ว่าบ่อยู่หอบนี้
อืมไอ้
ปกติรอดเบิดนะแต่ว่าหอบนี้แหละ เฮาไปพุ่นเด้ไปงานโซ่อยู่อัน นั้น
พุ่นแถวสกลเนาะ
สกลนคร
สุขุมาน
แม่นกุสุมาน เฮาไป ลิ้นอยู่พุ่น2 คืน ก็เลย เขาเบิ่งบ่คักซ้ำตัวเองเบิ่งเด้
นั่นๆๆ คันว่าเอามันมียาเนาะยาผสมน้ำไว้ตลอดเนาะ
แม่น
ยากันโรค
บ่ จะปกติเฮาผสมยาให้มันกินตลอดเด้ แต่เอาบ่อยู่แล้วเขาบ่ได้เบิ่งคือเฮาเบิ่งเด้
แม่นๆๆ
ยังดีที่เหลือจ้ะวะ มันเฮ็ดหอบนี้เบิด7-8ตัว
<laughs>
ไก่พอดีเพลงนะไก่ตีก็มี
ข้อยซื้อมา100ตา2,500
อันนี้นะ
<laughs> ส่งมาให้เมีย แล้วก็ยังว่าให้เจ้าลองไปเบิ่งว่าสุพรรณบุรี50
สุพรรณบุรี50สิเอาไปขยายพันธุ์
นั่นแหละเดี๋ยวเผื่อโอกาสหน้าข้อยได้ไปเอานำ
แม่นบ่ยาก
เพราะว่าแถวหลังเรือนแม่เฒ่าเจ้านั่นคือเลยปลูกกัน
นะเฮาบ่ได้เมื่อปลูกอยู่มะลาดได้นี่นะ
อืม
แต่ ปลูกอยู่แถวบ้านนี้ เพราะว่าหลังเฮือนเฮาก็ปลูกแล้วแต่ว่ามันเป็นอ้อยดำหั้นนะ
อ๋ออ้อยดำ
ปลูกอ้อยดำ
แล้วสิไปเอานำอยู่
โอเคโอเค
เพราะว่าของข้อยนั่นว่าสิไปปลูกพู้นอยู่แคมผาเนาะริมห้วยไหม
โอ้ย โอ้
ไปปลูกอยู่ริมห้วยมันเป็นโคกไหม
มีเอาเพลงไหน
กระตาเพลงนะ
เออ
มีหัก ข้อจ่อละ
เอาตามพูดกี่เด้
แต่รุ่นราวคราวเดียวกับ
อันนี้เนาะ
อันนั้นล่ะเขาปลูกนะ
บ่ได้เอาอยู่ไทยอยู่ไทยเฮือนยาลายอยู่
อ้อย
อ้อยดำใหญ่
อ๋ออ้อยดำแบบของเพิ่นเด้อ้อยดำอยู่บ้านเรามันเป็นอ้อยดำใหญ่
อ้อยดำ
แต่นั่นเลยได้อ้อยดำใหญ่
อืม
อ้อยดำใหญ่หั่นล่ะวะ
อ๋อ อืมนั่นล่ะอ้อยดำใหญ่
ดำใหญ่
มันใหญ่จนแบบ มันใหญ่โพดแม่แบบใหญ่เป็นตาย้านเขาเอาไว้ปลูกเฮ็ดพิธีเฮ็ดหยังจั่งซี้นะ
แม่นงานบุญ
นั่นน่ะ
อันนั้นน่ะเฮา เอามาปลูกหากระปลูกเลย
แล้วมื้อหลังสิไปลองเล่นนาคำก่อน ปลูกแถวนาคำแล้วงามแถวบ้านทอกแถวนั้นนะอ้อยดินมันได้ไงมันอยู่ต่ำไหม
แม่น
เหมาะเลยเดะ
มันงาม
แถวกองพันแปดนำ จั่งใดก็งามอะแถวนั้น
ดินสิปลูกนี่ดินเค็มห้วยนะ
เออนั่นล่ะงาม
น้ำท่วมได้
ท่วมก็เกิด
มักบ่
มักบ่เป็นหยังเดะแต่ว่าแม่น
แต่ว่ามันบ่ได้ท่วมโดนดอกนะแต่ว่ามัน น้ำท่วม
ท่วมก็บ่เป็นหยังน้ำท่วมอ้อยมันบ่ได้ตายเดะน้ำท่วม ไปลองขยายพันธุ์เบิ่งแล้วไปเสิร์ชเบิ่งน่ะสุพรรณบุรี50
โอเค
มันก็หวานอยู่ดอกแต่ว่าช่วงนี้มันสิอันนี้ซื่อๆมัน
มันบ่ได้แข็งคืออ้อยอัน ไปซื้อมันอยู่อันนั้นฮะ
อืม
สิ่งเรียบนะแข็ง
อ๋อเป็นอันนั้นกากไปเลยมันคล้ายๆกากอิหยังไปเลยเนาะแข็งนำ
แข็ง กะหวานอยู่แต่มันแข็ง
แต่หวานสู้ตัวนี้บ่ได้ตัวนี้หวานกว่า หวานกว่ากันเลยอ้อยสามเหลี่ยมนี่เขาอยู่ไทยเขาเอิ้นว่าสายน้ำผึ้ง สายน้ำผึ้งแต่ตัวนี้สุพรรณบุรี50ผสมออกมา หวานทั้งปี หวานหมดปีหน้าฝนก็หวานเห็นบ่ดำนาเอาไปดำนาก็เอาไปกินว้าเขาก็ว่าเอ้าอ้อยคือหวาน
โอ้บ่ไหว เด็กน้อยแถวบ้านนะ
อืม
พอดีเลยแหละ
<chuckles>
ยามฝนเนาะเฮาบ่ค่อยได้อยู่เด้ยามฝนเฮาสิกลับยมราชนี่
อืม
เซ็ตโจร
<chuckles>
โจรแถวบ้านน่ะเซ็ตแท้
อืมไปลองเบิ่งก่อนเผื่อบ่มี ปลูกได้จักคราวก็จั่งใส่ฮอร์โมน ฮอร์โมนก็ถุงละ100กว่าบาท คือข้อยใช้
อันใดก็ ฮอร์โมน
ฮอร์โมน ฮอร์โมนที่เขาฉีดใบ ฉีดใบนี่เห็นบ่นี่ใส่ฮอร์โมนหมดแล้วเห็นบ่นี่ป่งหมดเลยนี่ขนาดหน้าแล้งเดะ นี่หน้าแล้งเดะนี่ <chuckles> ขนาดหน้าแล้งนี่ใบยังป่งหมดฮอร์โมนกิโลละ120ฉีดได้น้ำ200ลิตร
โอ้
ฉีดใบฉีดหยัง
เฮ็ดให้มันงามแม่นบ่
แม่นฮอร์โมนเห็นบ่มันก็สิเป็นนี่ ใบมันก็สิมีเนื้อมีหนัง งามขึ้น
สร้างยาเนาะ
นี่ก็บ่ทันได้เด็ดออกเดะนี่เด็ดทิ้ง นี่เด็ดบ่ให้มันป่งออกนี่จั่งซี้นี่โอ้ตัวนี้บ่แม่นตัวนี้ออกหน่วยแล้ว เฮ้ยเด็ดออกตลอดนี่ แต่งกิ่งบ่ให้มันขยายออกแหมบ่ให้มันสูงนะให้มัน ออกข้างจั่งซี้นะ
อ๋อ
คือมะเขียบน่ะมะเขียบก็คือกันเดะมะเขียบนี่ เดี๋ยวนี้เขาสิเปิดธรรมชาติแม่นบ่ปลูกธรรมชาติแต่ต้องเด็ดออก คือเราต้องการบ่ให้มันมียอดใหม่ต้องการให้มันแทงหน่วยก่อนออกหน่วย พอเขาเด็ดทิ้งปุ๊บเห็นบ่โตใหม่ขึ้นมามันสิเป็นหน่วยล่ะเห็นบ่มันสิแทงเป็นหน่วยทันทีเลย เขาเด็ดออกนี่สมมุติเห็นบ่โตใหม่ออกมาเป็นหน่วยเลยเห็นบ่พอเขาเด็ดทิ้งปุ๊บ นี่เห็นบ่ กลายเป็นหน่วยเลยขันมันแทงออกมาใหม่
นี่เด้นี่
ก็สิแทงเป็นหน่วยทันทีเลยนี่คือสูตร <laughs> สูตร
โอ้
การเฮ็ด
บ่ฮู้เลยเด้นี่เด้ถ้ามาปลูกก็มีแต่ปล่อยเลยเด้
คือ นี่เห็นบ่นี่คันเขาเด็ดทิ้งปุ๊บนี่เห็นบ่ คันเขาเด็ดทิ้งปุ๊บนี่จะมีหน่วยใหม่หน่วยออกมาทันทีเลย
อ๋อ
อันมาเคียบคือกันมาเคียบก็ต้องเฮ็ดจังซี่ละต้องฟันออกเลยให้มันโป่งออกมาใหม่ มันมีสูตรของมันอยู่
อย่างนี้คือแบบ
นะเปิดให้น้องก่อน
เย็น
เอ้ยเดี๋ยวว่างๆแล้วสิพาไปเล่นบ้าน
โอเค
ช่วงนี้ อันนี้อยู่ขอให้ได้เวียกก่อนให้อ้ายได้เวียกก่อน
คันว่า มีงาน เขายังขาดนักห้องเลยบอกเด้อ
ได้ เดี๋ยวสิหาให้
ไปห้องไปลิ้นนะบ่แม่นไปห้องรับจ้างเราไปเปิดประสบการณ์ไปหา
นั่นแหละ
ไปเก็บประสบการณ์ไปเปิดหน้าเปิดตา
ไปเก็บ แม่นก็จังซั่นละคนเฮา
แม่น
มันต้องเริ่มต้นจากศูนย์ก่อน ทยอยเฮ็ดให้มีชื่อเสียง เดี๋ยวงานก็จะเข้ามาหลายเอง
แม่นแม่นอ๋อขอบใจขอบใจ
บ๊ายบายน้อง
ครับก่อนค่ำเลย ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆ
<laughs> โอเคโอเค
โอเคโอเค
น้องโปนวิจิตร นักร้อง
เอาไปขยายพันธุ์จากบ้านนะครับ
น้องที่อยู่ทีมงานเดียวกัน ไปลองเบิ่งเจ้าแรกของนาค่ำละสุพรรณบุรี50
เป็นเท่าแก่อ้อยของบ้านนะครับ
<laughs> นะท่านผู้ชม คลิปนี้ EP นี้ในการ แบ่งปันอ้อยก็สิจบเป็นเพียงส่ำนี้เนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าเนาะเพิ่นสิไปขยายพันธุ์สิได้หลายส่ำใดเนาะเดี๋ยวผมก็จะไปทำกับข้าวเนาะเฮ็ด ลาบเทานะครับผมมาติดตามชมใน EP ต่อมาเลยครับผม